กล้องมันดื้อด้วยเหรอ
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ยำขนมจีนบ่หรือหยังเกาะ ซื้อมาจ้ามื้อเช้านี่ เขาขายชุดจักบาทรึป่า สี่สิบบาทบ่
เอ้า รู้ว่ากล้องสามสิบ
จำไม่ได้อ่ะ สี่สิบบาทหรือเปล่า ขนมจีนปลา
กล้อง สามสิบ
บ่ จำไม่ได้ว่าสามสิบหรือสี่สิบ <coughs>
ดูกล้องดิ
มาจ้า
อืม กล้องไหน
ยำขนมจีนยั่วๆ
กล้องไหน
กำลังอบหมูยออีกอยู่
กล้องอยู่ไหน
อบหมูยอมากินกับ เพราะว่าซื้อหมูยอมานำ
ไหนไหน
อ่า อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม แซ่บเลย ซื้อมาน่ะ รสชาติมันบ่ค่อยเผ็ดปานใด แอนเอาลงไปใส่พริกอีก ใส่พริกเพิ่มแล้วก็ ผักนี่เราก็ซื้อมาต่างหาก อืม แซ่บอยู่เดะ อืม อร่อยมาก อืม รสชาติพอดีเลย บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลย หั่นพริกสดใส่ แล้วก็ใส่พริก พริกผงนำ ได้ที่เลย อืม กับผัก แซ่บตั่วล่ะ อืม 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 คือแบบ เราอยู่คนเดียวคันเราซื้อมากินจั่งซี้ ก็เฮ็ดกินบ่เบิดแม่นบ่ เราซื้อแบบนี้ก็ง่ายจ้ะ อืม อร่อย อืม ถ้าบ่มีผักนี่บ่แซ่บเลยเดะ มันสิเป็นมีแต่ขนมจีน เพราะว่าแอนเป็นคนที่มักกินขนมจีนแบบผักหลายหลาย อืม ที่จริงมีผักแพรว คานล่าง หิวมากแล้ว บ่ายสามแล้ว เอาซ้ำนี่แหละ ซ้ำนี่ก็ถือว่าคักแล้ว อืม เข้ากันมากเลยทุกคน คือแซ่บแท้ ฝนตกลิ้นจ้ะ ร้อยเอ็ดฝนตกลิ้น น่ะ คือเบิดมือเลยมื้อเนี่ย อืม ฟัง อืม รสชาติดีเลยอ่ะ ซื้อมาจากตลาดในค่ายจ้ะทุกคน ผู้ใดอยู่ไกลแถวนี้ หืม แซ่บตัวล่ะ เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ หืม อืม แซ่บเนาะ อืม สิได้อุดหนุนนางอีกเด้เนี่ย แกทำอร่อยอ่ะ อืม อืมก็พักเข้ากันมาคักจ้ะ อืม อยากกินแหนมเนืองเนาะ ไม่ได้กินแหนมเนืองโดนแล้ว เดี๋ยวสิได้กลับกาฬสินธุ์อยู่ ซื้อแหนมเนืองมากินจังมื้อหืม ฝนตกทุกคน เดี๋ยวจะเก็บรถก่อนฝนตกแห้งจ้ะ